สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เรามาดูสถานการณ์ ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรความรัก พญาสุครีพ เทพพุทธ กุมารทอง พระแม่ธรณี เทพพระอังคาร สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา เทพพระอาทิตย์ ไม่คุณก็เขา รักที่สับสนยังลังเลสับสนไม่มั่นใจใช่คนรักจริงๆไหม คนคนนี้เป็นอย่างไร อ่อนไหวลังเลวิตกกังวล ตัดสินใจไม่ได้ หรือตัดสินใจช้ายังคิด และอีกคนหนึ่งรัก ทุ่มเท ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ รอคอย แล้วดูนิ่งๆ รอคอยความสำเร็จสมหวัง รักระหว่างคุณ ก็เป็นคนมีเสน่ห์ มีคนรักมาชอบ รัก ห่วงใย ดูแลเอาใจใส่ เขาว่าคุณเป็นคนเก่ง เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ มีความละเอียดละเมียดละไมในการใช้ชีวิตสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ชอบเรียนรู้ศึกษา เรียนรู้ มีสองบุคลิก นุ่มนวล แล้วก็กล้าได้กล้าเสีย เก่งแกร่งนะคะ เป็นคนสวย คนหล่อ ดูดีมีเสน่ห์ ขยัน ตั้งใจจริงมุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วต้องประสบผลสำเร็จต้องได้ มีความโดดเด่นในเรื่องความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ รู้จักคุณค่าของเงิน ความรักก็ ใช้เหตุและผลวางแผน ความรักต้องมาพร้อม ฐานะการเงิน สร้างฐานะร่วมกันมั่นคงนะคะ วางแผนชีวิตเป็นคนเก่ง มั่นคง เด็ดเดี่ยว จะทำอะไรก็มั่นใจ แต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับคุณ เหมือนเขากำลังต่อสู้เอาชนะปัญหาหรือตัวเขาเอง หรือเอาชนะใจคุณ ต้องการความสำเร็จเขาคาดหวัง หวังไว้คู่ครองความรักที่ดีที่เพียบพร้อม เขาคิดในหัวข้อตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ ว่าคุณเก่ง เป็นคนเก่งแกร่ง ละเอียดละเมียดละไมในการใช้ชีวิตต่อสู้เอาชนะอุปสรรค มุ่งมั่น เด็ดขาดกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนเก่ง สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ และเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกค่ะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ ว่าคุณเป็นคนสวยคนหล่อดูดีมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมากมาย มีความสุขประสบผลสำเร็จ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ชิด ทศกัณฐ์ออกรบ ดูเขาจะวุ่นวาย หึงหวง การอุปสรรคปัญหา ทุกข์นะคะ มีความทุกข์ รู้สึกวุ่นวายใจเรื่องของคุณ เทพธิดาพระจันทร์ คุณดูดีมีเสน่ห์ เขาหลงไหล หลงเสน่ห์คุณ ความหลงลุ่มหลง หลงไหล หลงรัก หลงเสน่ห์ วุ่นวายใจเทพพระอาทิตย์โมลา ก็วุ่นวายใจนะคะ ทุกข์ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ เขาทุกข์เรื่องของคุณ วุ่นวายใจ เขาคิดรักหลงไหลคุณนะคะ แต่ก็ยังเหมือน ก็วุ่นวาย แล้วใบสรุปก็ยังวุ่นวาย หาทางออกขัดสน ยังทุกข์ ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบในการคิดตัดสินใจคิดหาทางออกนะคะ เขาว่าคุณดูดีมีเสน่ห์อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ เขาวางแผนชีวิตไว้ ต่อสู้เอาชนะอุปสรรค เริ่มต้นชีวิตที่ดีที่เพียบพร้อมความสำเร็จ หวังว่าชีวิตระหว่างคุณกับเขาจะประสบผลสำเร็จสมหวัง รออยู่ ความคิดเขาดูวุ่นวายและทุกข์ และเขาก็มีเป้าหมาย ต้องการมีผ่านอุปสรรค ประสบความรักที่ประสบผลสำเร็จสมหวัง ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ เป็นคู่กับคุณนะคะ อยู่ใกล้คุณมีความสุข ปลูกสร้างครอบครัว ปลูกต้นรัก ขออภัยค่ะ ลดเสียงดัง คิดที่จะมีคุณ เป็นคนรักครอบครัวเป็นคู่กันนะคะ มีความสุขใกล้คุณ เป็นครอบครัวไปกับคุณ พูดคุยกับคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณมาอยู่ใกล้ๆ พูดคุย สร้างครอบครัวไปด้วยกัน แก่แต่ไม่เก่านะคะ สร้างครอบครัวไปด้วยกันจนแก่จนเฒ่า คิดถึงคุณแล้วเขาก็มีความสุขยิ้มจับมือคุณไว้ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคต อยู่ด้วยกัน มีคุณเป็นคู่มีความสุขนะคะ ใบนี้เลือกแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ที่คิดที่หวัง เพราะทุกอย่างยังนิ่ง ยังไปคนละทาง แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ คิดตัดสินใจมุ่งหวังได้แต่หวังเนี่ยค่ะ หวังมีคุณเป็นคู่ ตอนนี้ก็ยังนิ่ง หลงไหลหลงเสน่ห์คุณมากนะคะ อยากอยู่ใกล้คุณพันธนาการ อุ้งมือซาตาน หลงเสน่ห์ ร้อนเขารุ่มร้อน ร้อนรักคุณมาก แต่ยังมีปัญหาทุกอย่างยังนิ่ง ไม่ได้ดังที่คิด ที่ต้องการอยากอยู่ใกล้คุณหลงไหลคุณ มีคุณอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เศร้าเสียใจปลอบใจ ยังทำอะไรไม่ได้ดังที่คิดปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้หรือกำลังหาทางออกเขารักหลงคุณ เพราะทุกอย่างก็ยังนิ่งนะคะ ไม่ได้ดังที่คิด แล้วก็เสียใจทำอะไรยังไม่ได้ กำลังหาทางออก เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสใหม่ๆ เป็นคู่กับคุณ คิดใหม่ๆ หาหนทาง วางแผนชีวิตเตรียมพร้อม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ ในหัวข้อตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ วางแผนชีวิต ซึ่งมีปัญหาอยู่นะคะ เนี่ยเตรียมพร้อมที่จะมีคุณเป็นคู่ มีความสุข อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ปลูกต้นรัก มีชีวิตใหม่ สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามา แต่ก็ต้องไกลต้องห่างยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ยังยื้อยังไม่ได้ดังที่คิดทุกอย่างก็ยังนิ่ง เขาอยู่ใกล้คุณมีความสุขอบอุ่นอิ่มอุ่นใจ คิดถึงคุณอยากอยู่ใกล้คุณพูดคุยกับคุณ ทานข้าวด้วยกัน พูดคุยกันมีความสุขหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เขาอยากอยู่ใกล้คุณมีคุณเป็นคู่อยู่ใกล้ๆไปจนแก่จนเฒ่านะคะ เขาคิด วางแผนชีวิตเตรียมพร้อม ยังทำอะไรไม่ได้นะคะใบสรุปก็อยากเริ่มต้นใหม่หรือเป็นรักๆเลิกๆเริ่มต้นใหม่มีคุณเป็นคู่ แต่ทุกอย่างก็ยังนิ่งได้แต่คิดนะคะเพราะตอนนี้ก็ยังเสียใจ ต้องการการปลอบใจ หาทางออก ยังรักไม่ได้ แล้วก็ยังรอยังนิ่งได้แต่คิดวางแผนไว้นะคะคิดว่ามีคุณเป็นคู่เขา ทนได้ด้วยกันมีคุณเป็นคู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ก็ทนไปด้วยกัน คุกคาม คุณทำให้เขาวุ่นวายวิตกกังวล มีคุณเดินทาง ไปด้วยกันการให้อภัย ไม่ต้องการให้เอาปัญหามาทับถม เอาชนะอุปสรรคปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ คิดจะทำในสิ่งที่ดีๆให้คุณนะคะให้ประสบผลสำเร็จสมหวัง ให้คุณมีความสุขเอาชนะอุปสรรค ความทรงจำ ก็ยังจำคุณได้มีคุณอยู่ในความทรงจำเขาไม่ลืมคุณ คิดถึงคุณตลอดเวลา จะมองส่องชีวิตคุณอยู่อยากรู้ คุณเป็นอย่างไรทำอะไรยังจำคุณได้ อยู่ตลอดเวลายังมีคุณอยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณมีคุณ แต่ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการนะคะเขาคิดที่จะเป็นคู่กับคุณเพราะตอนนี้เขากำลังหาทางออกเพราะใบสรุปก็ยังทำอะไรไม่ได้รักไม่ได้ เขาคิดถึงคุณมีคุณจะเป็นคู่แต่เขาวางแผนคิดไว้เฉยๆนะคะคิด ถึงอยู่ในความทรงจำตอนนี้ก็ยังนิ่ง แล้วก็หวัง ต้องการที่จะมีคุณเป็นคู่แล้วก็เตรียมพร้อมวางแผนชีวิตไว้นะคะ คิดมีคุณเป็นครอบครัวมีลูกเป็นครอบครัวไปด้วยกัน วางแผน มีคุณแล้วก็อยู่จับมือกันไว้ไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน แต่ใบสรุปยังทำอะไรไม่ได้ รักไม่ได้ยังต้องแก้ไขอุปสรรคปัญหาก่อน ได้แต่ลุ่มหลงหลงไหลคิดถึงคุณนะคะหลงเสน่ห์คุณ